สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิรประภา กองผาพากลุ่มที่ 9 ค่ะ
เรียบร้อย อันสุดท้ายแล้วป๊อป บันทึกไงวะ บันทึกไง กดตัวรูปนี้ใช่ไหม ก็รูปไอ้ก็รูปเมฆอะ พุชสเก็ตหรือว่า พุชใช่ไหม เอานี่ไง กด again ต้องติ๊กไหมวะ ปกติกูติ๊กไหมวะติ๊กแล้วติ๊กกับไม่ติ๊กมันต่างกันยังไงวะ อันนี้คือ save นี่ไง เสร็จแล้ว ไม่ต่อ นี่ก็เสร็จแล้ว ส่งในกระดานส่งงานใช่ไหมธรรมดา ส่งแล้วพี่ กดยิกดอะไรกดแค่นี้อ่ะ ก็ส่งในหน้านี้ หรือว่าส่งในหน้า พร้อมกันเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะ